สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราสองรถสวยนะครับผมวันนี้เรามาจัดโปรดีๆกับโฟล์คลิฟต์ สองจุดห้า ตันยี่ห้อ nissan นั่นเองนะครับ ตัวนี้บอกโปรโมชั่นกันก่อนเลยนะครับลดแล้วลดอีกนะครับผมกับส่วนลด สามหมื่น บาทนะครับส่วนลด สามหมื่น บาท เพียง เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ เจ็ด วันเท่านั้นกับโฟล์คลิฟต์ สองจุดห้า ตัน เสาสูง สาม เมตรนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สี่ สูบ เรียกได้ว่าลูกค้าซื้อไปประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับสำหรับโฟล์คลิฟต์รายการนี้นะครับผม กับราคาปกติ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ส่วนลด สามหมื่น ลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผมท่านใดที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามจับจองกับเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ นะครับผมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีที่สองรถสวยเท่านั้นครับ สวัสดีครับ